พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสื่อการสอนดนตรี เรื่องเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับ เครื่องดนตรีสากลในกลุ่มนี้มักนิยมเรียกทับศัพท์ในภาษาอังกฤษว่าเครื่องดนตรีประเภท Keyboard ซึ่งลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือ มีลิ่มนิ้วสำหรับกดเพื่อปรับเปลี่ยนระดับเสียงของเครื่องดนตรี ซึ่งลิ่มนิ้วสำหรับกดจะเรียกว่าคีย์นะครับ เครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีจำนวนคีย์ไม่เท่ากัน โดยปกติสีของคีย์จะเป็นสีขาวกับสีดำ คีย์สีดำจะโผล่สูงขึ้นมามากกว่าคีย์สีขาว ซึ่งในหนึ่งช่วงเสียงหรือหนึ่งออกเตฟนะครับจะมีอยู่เจ็ดคีย์สีขาว ไล่เรียงไปตามบันไดเสียง C major และจะมีคีย์สีดำอยู่ห้าคีย์ในช่วงหนึ่งออกเตฟนะครับ ซึ่งคีย์สีดำนี้จะเป็นครึ่งขั้นเสียงของบันไดเสียง C major เรามาดูกันนะครับว่าเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วที่เรานำมาให้ดูในคลิปนี้ มีชื่อเรียก รูปร่างหน้าตา และเสียงเป็นยังไงกันบ้าง เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าเปียโน เป็นเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ที่สร้างเสียงเมื่อคีย์ถูกกดลง และกลไกภายในเครื่องตีสาย ความดังเบาของเปียโนขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เรากดลงไปบนคีย์ของเปียโน ในภาพนี้นะครับจะเป็น upright piano และก็แกรนด์เปียโนนะครับ หลายคนคงอยากฟังเสียงของเปียโนกันแล้ว เรามาฟังพร้อมๆกันเลยครับ เครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับมีชื่อเรียกว่าออร์แกน ต้นกำเนิดเสียงของออร์แกนมาจากลม ในสมัยโบราณนะครับต้องใช้แรงคนในการผลิตลม เมื่อลมถูกบังคับให้ไหลผ่านท่อที่มีขนาดต่างๆ ก็จะเกิดเสียงที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งท่อที่ใช้ในการสร้างออร์แกนนั้นอาจจะเป็นไม้หรือโลหะ ซึ่งจะส่งผลให้เสียงมีความถี่ที่แตกต่างกัน ออร์แกนเครื่องหนึ่งสามารถทำเสียงต่างๆ ได้เท่ากับเครื่องดนตรีหลายชิ้นมาบรรเลงรวมกัน ก็คือออร์แกนสามารถเล่นได้ทั้งแนวทำนองและแนวเดินเบส โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องดนตรีชนิดอื่นนะครับ ออร์แกนจึงถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดกว่าเครื่องดนตรีชนิดอื่นในสมัยนั้น เรามาฟังเสียงของออร์แกนกันเลยครับ แอคคอร์เดียน แอคคอร์เดียนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้วเช่นเดียวกับเปียโน เสียงของแอคคอร์เดียนเกิดจากการสั่นสะเทือนของลิ้นทองเหลืองเล็กๆภายในตัวเครื่อง อันเนื่องมาจากการผ่านเข้าออกของลม ซึ่งต้องใช้แรงของผู้เล่นสูบเข้าออก เรามาฟังเสียงของแอคคอร์เดียนกันเลยครับ Keyboard ไฟฟ้าหรือ Electric Keyboard ซึ่งในปัจจุบันมีเครื่องดนตรีประเภทนี้มากมายนะครับ โดยส่วนมากใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถทำเสียงต่างๆได้มากมาย เช่น เสียงเปียโน เสียงเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าต่างๆ เสียงกลอง เสียงเลียนแบบเสียงธรรมชาติต่างๆ และยังมี Keyboard ที่สามารถใช้กับระบบคอมพิวเตอร์ได้ Keyboard อิเล็กทรอนิกส์ในปัจจุบันได้แก่ออร์แกนไฟฟ้าอิเล็กโทน เรามาฟังเสียงที่หลากหลายของ Keyboard ไฟฟ้ากันเลยนะครับ สำหรับเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ ก็เป็น Keyboard ไฟฟ้าอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าซินธิไซเซอร์นะครับ ซึ่งซินธิไซเซอร์นี้ก็ได้ออกแบบมาเพื่อสร้างเสียงจำลองโดยใช้เทคนิคต่างๆ สร้างเสียงต่างๆ ผ่านการปรับเปลี่ยนโดยตรงของกระแสไฟฟ้าและเทค อาจจะสะดุดนิดนึงนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นเครื่องดนตรีที่สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เรามาฟังเสียงของซินธิไซเซอร์กันเลยครับ เมโลเดียน เมโลเดียนเป็นเครื่องดนตรีที่ต้องใช้ลมเป่าเข้าไปในตัวเครื่อง พร้อมกับการกดคีย์เพื่อให้เกิดเสียง หน้าตาของคีย์กดก็เหมือนกับคีย์กดของเปียโน คือมีทั้งคีย์กดสีขาวและสีดำ เพียงแต่จำนวนคีย์จะน้อยและสั้นกว่า การเกิดเสียงของเมโลเดียนนั้น จุดสำคัญจะอยู่ที่ลิ้นภายในตัวเครื่องของเมโลเดียน เรามาฟังเสียงของเมโลเดียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผ่านไปนะครับสำหรับเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่คำถามท้ายคลิปนะครับ เรามาดูเฉลยคำถามท้ายคลิป อี พี สาม เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมทองเหลืองกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตรงกับคำตอบที่หลายคนได้ตอบมาทางคอมเมนต์กันบ้างไหมครับ งั้นเรามาเริ่มถามคำถามท้ายคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาฟังเสียงของเครื่องดนตรีต่อไปนี้นะครับ แล้วให้ตอบคำถามว่าเป็นเสียงของเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วชนิดใด เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่ เสียงที่ห้า ง่ายมากเลยนะครับสำหรับคำถามสำหรับคำถามต่อไปให้ดูรูปภาพและตอบคำถามว่าภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้เป็นภาพของเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้วชนิดใด ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ ภาพที่ห้า ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เราจะมาดูเฉลยในคลิปต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปต่อไปเป็นคลิปวิดีโอสื่อการสอนดนตรี เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องกระทบ ซึ่งจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเนื้อหาประเภทของเครื่องดนตรีสากล พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ